ครับ สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยว อัปเดตคันนี้หน่อยนะครับ คันนี้เป็นร็อกนะครับ ยาง9นะครับ ที่ยังตอนวันนั้นยังไม่ได้บอกราคานะครับ อันนี้เปลี่ยนกระบอกดำนะครับ เดี๋ยวให้ดูกระบอกดำเก่ากันนะครับ นี่ครับกระบอกดำมันเก่านะครับ มันจะรั่วนะครับ มันรั่วพวกซีลกระบอกครับ มีรั่วซีลกระบอก ตรงนี้ กับพวกอันข้างล่างนะครับ แล้วก็บูชตรงนี้มันหลวมนะครับ ก็เลย ไม่อยากซ่อมนะครับ ก็เลยเปลี่ยนอันใหม่เลย แล้วมันเป็นยิงหลังนะครับ ก็เลยเอาใส่ใหม่แล้วก็ใส่เป็นยิงหน้าแทนนะครับ ตัวนี้เป็น4ตันนะครับ4ตันแกนใหญ่นะครับ กำลังวางนะครับ เปลี่ยนอันใหม่ แล้วเดี๋ยวเสร็จจากย้ายเปลี่ยนกระบอกนะครับ ก็ไปทำ อันนี้เดี๋ยวต้องไปทำสีนะครับ แล้วก็นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูข้างหลัง สวยๆแล้ว นี่ครับ เขาต่อมาใหม่แล้วก็ไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็ แต่กระบอกมันเป็นยิงหลังครับ ก็เลยเปลี่ยนดีกว่า เปลี่ยนเป็นยิงหน้ามันจะดูสวยกว่านะครับ อันนี้เป็น เดี๋ยวให้ดูเป็นร็อกกี้ คัสซีเป็น FSR นะครับคันนี้ FSR 100 เครื่องเป็น 6BD นะครับ165แรงนะครับ เปลี่ยนเมื่อก่อนไม่มีทิฟฟี่นะครับคันนี้ใส่ทิฟฟี่เองนะครับ ใส่ทิฟฟี่เรียบร้อยครับมีทิฟฟี่ แล้วก็เปลี่ยนตัวฝาหน้า อันเก่าจะเป็นลักษณะนี้ครับ คือเป็นคอสั้นครับ เปลี่ยนเป็นคอยาวแล้วก็ใส่เป็น ทิฟฟี่เรียบร้อยแล้วก็เปลี่ยนปั๊มตัวนี้เป็นปั๊ม 6BG นะครับ ปั๊มของ 6BG หมุดใหญ่ของไอ้ 6BG เสื้อส้มครับ185นะครับทิฟฟี่ พวกเกียร์ก็เป็นเกียร์สายอยู่แล้วนะครับเป็นเดิมๆครับ เดิมหมดเลยครับนี่ก็เป็นตัวเกียร์ของเดิมของเครื่องเนี่ยครับ อันนี้ปั๊มไม่ผ่านนะครับปั๊มมัน เดินไม่ค่อยนิ่มครับ ปั๊มเก่ามันเครื่องมันนิ่งมากเลย เดี๋ยวต้องเอาปั๊มไปเช็คหน่อยครับ คันนี้นะครับ คันนี้จะเหลือเอาไปทำสี แล้วเดี๋ยวกลับมาจากทำสีจะทำพวกระบบไฟแล้วก็ทำเช็คปั๊มแล้วก็ทำแอร์นะครับ ราคาก็ ถ้าเอาตอนนี้ ไม่ข้าม50เอาไปเขียนแบบเองขายให้อยู่ครับเดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วก็ ว่ากันอีกทีนะครับอาจจะ บวกลบนิดหน่อยเพราะถ้าเกิดมันสวยมันอะไรก็ว่ากันอีกทีนะครับ ก็เดี๋ยวไอ้นี่เดี๋ยวแถมให้นะครับมี แก้มครับ เดี๋ยวเปลี่ยนแก้มเดี๋ยวเปลี่ยนกันชนให้ ราคาที่ว่านะครับไม่ข้าม50นี้เปลี่ยนแก้มเปลี่ยนกันชนเป็นเลทให้ครับ ไฟก็ให้อย่างนี้เลยครับ ไฟหลังคา8ดวงครับ สนใจก็ลองโทรมาสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวให้ดูพวกคัสซีคันนี้ราคานี้เพราะว่าคือคัสซีมัน สู้คันอื่นไม่ค่อยได้อะมันจะมีเนี่ยครับ เนี่ยมันมีขี้กากบ้างครับ แต่ยังหนาอยู่นะ มีตรงช่วงนี้ครับ สีกลางๆไม่ถึงกับสวยครับ คัสซีตัวนี้มันจะเป็น รอยไอ้นี่ครับ ขูดออกไม่ได้หมดครับมันมีรอยสีโป๊ครับ เดี๋ยวผมจะบอกไงมันเข้าโป๊มาเนี่ยเห็นไหมสีเนี่ย แต่คัสซีก็ เท่านี้ครับหนาอยู่ เครื่องเป็น 6BD นะครับ165แรง ยางเป็นยาง900นะครับ ยางหน้ายังสวยอยู่ครับ หน้าใหม่ๆเลยครับ ยางหลัง มี ยางหลังจะเปลี่ยนเป็นอีกลายหนึ่งให้ก็ได้ครับมียางอยู่ครับเดี๋ยวเอาไปให้ไปดูอย่างนี้ก็ได้ครับ เดี๋ยวพาไปเดินดูครับ ยางนะครับ เดี๋ยวพาดูยางนะครับนี้ นี่นะครับยางนะ นี่จะสวยกว่าอยู่ จะเอายางนี้ใส่แทนให้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ